บรรยากาศเช้าที่สดใส พร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุกสุดคลาสสิกที่ลาวใต้ หนึ่งสองสามปึ๊บ เอ้ คลิปนี้ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังที่จะออกเดินทางเที่ยวลาวใต้วันที่2ของทริปนี้ สถานที่แรกที่เราจะมุ่งหน้าไปนั่นก็คือ ใช่แล้ว ตื่นเช้ามาแบบนี้ต้องไปดื่มกาแฟ
แน่นอนท่านผู้ชมฮะ เช้านี้ก็เป็นวันที่2สถานที่แรกแล้วก็มาตรงบริเวณคาเฟ่ เรียกว่าคาเฟ่ CC 1971
อันนี้คือโรงไฟฟ้าเก่า ที่สงครามปี 1971 ครับพี่น้องครับหลังจากนั้นเพิ่นมาบูรณะใหม่เลยสร้างใหม่คือเก่าเป็นร้านกาแฟที่โมเดิร์นมากเลย นะซึ่งมีทั้งวัตถุระเบิดปืนใหญ่ ซากเครื่องบิน ที่ส่งเรือไว้
สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ ชิ้นส่วนของเครื่องบินตอน เครื่องบิน เกิดสงครามครั้งที่สองนะคะ อันนี้อยู่ในคาเฟ่ของเมืองลาวนะคะใครอยากมาก็มาได้เลยนะคะ อีกอันนึงคือนี่ปืนใหญ่นะคะเดี๋ยวจะให้ไปดูกระสุน ตามดู นี่คือกระสุนของปืน
โอ้เล็กจังเนาะกระสุนเล็ก
<laughs>
2 3อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
เดิมทีอาคารเก่าหลังนี้คือโรงไฟฟ้าเมืองปากซองเดิมหรือจะเรียกว่าโรงจักรไฟฟ้าของเมืองปากซองนั่นนะครับสร้างขึ้นเมื่อปี 1965 หรือปีพ.ศ. 2508 นั่นเองนะครับจนยุคสงครามอินโดจีน ก็เกิด สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับจนปัจจุบันนี้ก็กลับมาบูรณะแล้วก็สร้างเป็นคาเฟ่ที่ลึกลับแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือโรงไฟฟ้าเก่าก็เลยจัดมาเป็น ทำมาเป็นคาเฟ่นั่นเองนั่นนะจ๊ะ แต่ว่าบอกเลยว่าเช้านี้ อากาศดูฮะ หมอกครับ
เย็นนะ ที่สปป.ลาววันนี้เย็นมากๆ ไปดื่มกาแฟกันดีกว่าครับ
เดินไปเลยลูก เราจะลงอะไรนะ ตาดเยือง ตาดเยืองน้ำตก
ใช่แล้วท่านผู้ชม ที่นี่คือน้ำตกตาดเยือง ที่ตั้งอยู่บ้านหลัก 40 เมืองปากซองแขวงจำปาสัก เป็นหนึ่งในสองสถานที่ท่องเที่ยวของสปป.ลาว ที่ได้รับรางวัลท่องเที่ยวแบบยั่งยืนอาเซียนปีคศ 2022 นั่นเองอะจ้ะ
เขาเอิ้นอะไรแม่นี่
กระตา
กระตาบ่ปะบ้านยายเอิ้นกระตาบ่
กระตา
ไม่ใช่อะไรเขาเรียกอะไรถุงอะไรนี่หรอ
อันนั้นเนาะอย่าจง
ค่ะ
เนี่ยเนาะ
อันนี้ถ้าอีหยังเขานี่
อันสูบยา
โอ้สูบยา
กอก
เอาจะกรอบบ่พ่อ
กอกแล้วว่า
ว่า
โอ้ยายเฮ็ดเองตัว
เก่งหลายคนน่ะ
อันนี้ยังนี่เขาบ่ครับ
กระติบเขา
แล้วเขาโบราณ
เขาโบราณ
ใส่กระตาหมาเข้าให้เขานี่ กระตาหมา
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ น้ำตกตาดเยืองที่สปป.ลาวเนี่ยก็มีบริษัทเอกชนเข้ามากำกับดูแล หรือว่ามาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ สรุปคือ ไม่ใช่รัฐบาล แต่เป็นบริษัทเอกชนที่มาดูแลสถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกตาดเยืองแห่งนี้นะครับ
วันนี้เด็กนำทางฮะ
ป๊าเมื่อกี้หนูลื่น
แต่ว่าไม่ใช่
น้ำตกตาดเยืองเป็นน้ำตกที่มีความสูงประมาณ 50 เมตร มีต้นกำเนิดจากสายน้ำห้วยบางเลียง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อว่ามีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีความอุดมสมบูรณ์ และ มีอากาศที่เย็นตลอดทั้งปีอีกด้วยนะครับ ที่สำคัญผมอยากให้ท่านผู้ชมดูภาพและก็เสียงเบาๆของแม่น้ำหรือของน้ำตกที่ไหลกระทบ ซาวดนตรีหยุด ขอซาวดนตรีประกอบแบบ เบาๆ เย็นๆ สักนิดหนึ่ง ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของน้ำตกตาดเยืองก็คือ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสวิถีชีวิต การดำรงชีวิตของชนเผ่าดั้งเดิมที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ และก็มีวัฒนธรรม ที่สวยงาม มากๆ
โอ้เพิ่นเข้มก็ได้
ยายอันนี้เขาเอิ้นหยัง
เอิ้นตะกร้า
ตะกร้าเอาไว้ใส่หยัง
ตะกร้าใส่ มักพริกมักเขือ
ใส่บักพริกบักเขือนะครับตะกร้านี้ใส่บักพริกบักเขือ จักบาท
50
50นะครับ50 บาท เอา50,000 50,000
50,000
50,000 50,000 50,000 กีบ
แขวงจำปาสักแบ่งการปกครองเป็น 10 เมือง และประชากรในแขวงจำปาสักเองก็มี 753,000 กว่าคน คือตัวเลขนี้ต้องบอกนะว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 นั่นนะครับ แล้วก็มีชนเผ่าอยู่ 18 ชนเผ่า ก็ไม่น้อยนะครับ ที่สำคัญ น้ำตกตาดเยืองแห่งนี้ ก็มีชนเผ่าให้เราได้สัมผัสวิถีชีวิตของชนเผ่าดั้งเดิมอยู่นั่นนะครับ
โอ้โห อันนี้เขาเอิ้นหยัง
มะกอก
บักกอก
สูบยา กอกสูบยา
กอกสูบยาโอ้ดูดทางนี้บ่ โอ้ก็ดูดทางนี้เนาะ ใส่ยานี่แล้วก็ดูดเอาทางนี้
ไม่ต้องตกใจหรือแปลกใจอะไรนั่นนะครับ นี่คือวิถีชีวิต การดำรงชีวิตของชนเผ่าท้องถิ่นชนเผ่าพื้นเมืองของเขานะครับ
ถึงว่า บดแรงเติมกินเขาลงไปเหรอ ร่มรื่นนะแต่ว่ารีสอร์ทเนี่ยข้อเสียคือมันบ่เจอแดดเลย มันจะทำให้ชื้นและอับอย่างเงี้ยนะครับ ใช่
ไม่เคยเจอแดด
ใช่ แต่ว่าถ้าคนไหนที่แบบ อยากเล่น zipline แต่เช้าเขาก็มา
แน่นอนทุกวันนี้เราหาตังค์จาก คลิปเรียว ใช่ แม่ยายผมก็กำลังเรียวอยู่ เหมือนกันจ้ะ ที่นี่คือน้ำตกตาดฟานคำว่าตาดก็คือน้ำตก ฟานก็คือชื่อของสัตว์ป่าชนิดหนึ่งที่คล้ายๆเก้งนะครับ ก็เลยมารวมกันเป็น ตาดฟาน สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องการ ใช่ ซิปไลน์ ที่ใครๆก็ อยากจะมาเล่นที่นี่นะครับ สิ่งสำคัญคือ บริเวณนี้ เป็นอุทยานแห่งชาติดงหัวสาว สภาพอากาศบอกเลยว่าชื้น หนาวเย็นตลอดทั้งปีนะครับ ที่สำคัญรอบนี้น้ำตกอย่างสุข
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกตาดฟานหรือตาดฟานเมืองสปป.ลาว น้ำตกอยู่ข้างหน้าครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้วไหนครับเห็นหรือยัง <laughs> น้ำตกอย่างสวย อุ้ย